ก็เชื่อว่า ส่วนหนึ่งผมได้มีการ ขอคำแนะนำที่ปรึกษากับไอจริง แต่ว่า ลึกแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยเรื่องงานกับป้าแตนส่วนใหญ่เราจะปรึกษากันเป็นครอบครัวมากกว่า
ถ้ามีคนโทรเข้ามาหรืออะไรเงี้ยก็จะผ่านป้าทุกครั้งอ่ะถ้าป้าไม่มั่นใจป้าก็จะถามตรงนี้โอเคไหมโอเคไหมคือให้เขาแบบว่าป้าคิดว่าเขาอยู่ในแบบในข่าวในอะไรเงี้ยเขาน่าจะมีความรู้อะไรบ้างเพราะป้าไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะก็ให้ไอช่วยแนะนำ
คือสรุปว่าคนจัดคิวตัวจริงเนี่ยคือคนนี้
คนนี้
และคนนี้อันไหนที่งงๆก็แค่ถามคนนั้น
ใช่
ถามคือ
หลังที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตไปแล้วเนี่ยจะไม่เห็นเหมือนกันว่า MV ที่ออกจริงๆจะออกมาเป็นประมาณไหน
ส่วนตอนนี้สำคัญเป็นไงใช่ที่สำคัญคืออย่างที่คุณกิติกรบอกนะฮะว่า
ผู้ชมขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลาไปด้วยภาพความสนุกสนานเต่างอยจินตราปะทะลุงพลทิ้งท้ายด้วยภาพนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ